ซึ่งตามรายงานข่าวจาก BBC Sport นะครับระบุว่าห้องเครื่องวัย 20 กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13ET Football Variety ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตการซื้อขายนักเตะที่สโมสรปลายทาง ประกาศเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาดูกันนะครับว่านักเตะคนนั้นๆจะเป็นใครกันบ้างแล้วย้ายมาจากไหนค่าตัวเท่าไหร่อะไรกันยังไงบ้าง เรามาเริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับจูดเบลลิงแฮมย้ายมาจากบูรุเซียดอร์ทมุนด์ไปเรอัลมาดริดค่าตัว103ล้านยูโรหรือราวๆประมาณ 88.5 ล้านปอนด์ คนต่อมานะครับคายฮาแวกย้ายมาจากเชลซีไปอาร์เซนอล ค่าตัวของเขานะครับมูลค่าอยู่ที่ราวๆประมาณ65ล้านปอนด์แบ่งออกเป็น62ล้านปอนด์บวก3ล้านปอนด์ add-on และมีการแบ่งจ่ายตามงวดผ่อนชำระ3งวด คนต่อมานะครับคริสโตเฟอร์เอ็นคูคูย้ายมาจากอาร์เบไลซิกไปเชลซีคริสโตเฟอร์เอ็นคูคูหัวหอกชาวฝรั่งเศสคาดว่ามีค่าตัวราว52ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,300 ล้านบาท รายต่อมานะครับลูเบนเนเวสย้ายจากวูฟแฮมตันไปอัลอิลาด วูฟแฮมตันนะครับขายลูเบนเนเวสกองกลางกัปตันทีมชาติโปรตุเกสให้กับสโมสรอัลอิลาดในลีกซาอุดิอาระเบียเรียบร้อยแล้วในราคา47ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 2,068 ล้านบาท ที่สูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสร คนต่อมานะครับเจมส์แมดิสันย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้ไปท็อตแนมฮอตสเปอร์ ดาวเตะวัย 26 ปีนะครับจะหลดปากกาเซ็นสัญญาร่วมทัพไก่เดือยทองเป็นระยะเวลา 5 ปีหรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 ส่วนค่าตัวการย้ายทีมนั้นตามรายงานระบุว่าอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 1,760 ล้านบาท คนต่อมานะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ย้ายจากไบรตันไปลิเวอร์พูล ซึ่งตามรายงานข่าวจาก BBC Sport นะครับระบุว่าห้องเครื่องวัย 24 ปีจะสวมหมายเลข 10 พร้อมเซ็นสัญญาระยะยาว 5 ปีโดยคาดการณ์ว่าค่าตัวของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อยู่ที่ประมาณ 55 ล้านปอนด์ รายต่อมานะครับเปโดปอโรย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนไปท็อตแนมฮอตสเปอร์ดาวเตะวัย 23 ปีนะครับจะหลดปากกาเซ็นสัญญาร่วมทัพไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยคาดว่าค่าตัวของเขาอยู่ที่ราวประมาณ 34-35 ล้านปอนด์ รายต่อมานะครับนิโคลัสแจ็กสันนะครับย้ายมาจากเบียริวไปเชลซีนะครับประกาศคว้าตัวนิโคลัสแจ็กสันกองหน้าจากเบียริวมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว 37 ล้านปอนด์โดยเซ็นสัญญาระยะยาวนะครับ 8 ปีกันเลยทีเดียว รายต่อมานะครับเจ้าเปโดย้ายมาจากวัตฟอร์ดไปไบรตันนะครับเปิดตัวเจ้าเปโดกองหน้าจากวัตฟอร์ดมาร่วมทีมโดยค่าตัวเฉียด 30 ล้านปอนด์เป็นสถิติใหม่ของสโมสร รายต่อมานะครับเดเยนคูลอฟสกี้ ย้ายมาจากยูเวนตุสไปท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับไม่มีการเปิดเผยเรื่องค่าตัวการย้ายทีมแต่ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับรายงานว่ายูเวนตุสปล่อยคูลูสเกฟสกี้ให้กับสเปอร์ที่ราคาประมาณ 30 ล้านยูโรหรือราวประมาณ 1,140 ล้านบาท ขอเสริมอีกสักนิดนะครับกับดีลที่น่าสนใจและมีการย้ายตัวแบบไม่มีค่าตัว คนแรกนะครับมาโตโยโควาซิชนะครับย้ายไปแมนซิตี้นะครับค่าตัวอยู่ที่ประมาณนะครับ29 ล้านยูโร ลิโอเนลเมสซี่นะครับย้ายไปอินเตอร์ไมอามี่นะครับแบบไม่มีค่าตัว มาคัตตูรามครับย้ายไปอินเตอร์มิลานแบบไม่มีค่าตัว ยูริเตเลมันครับย้ายไปแอสตันวิลล่าแบบไม่มีค่าตัว คาริมเบนเซม่านะครับย้ายไปอัลอิติฮัดแบบไม่มีค่าตัว และคนสุดท้ายนะครับอีคายกุนโดกันนะครับย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาแบบไม่มีค่าตัว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับและพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกผมด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ